สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมออยู่กับ แบบไร้สาย สวัสดีค่ะ สัญญาณหลุดหรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะ สัญญาณดีไหมนะ อ่ะหมอขอน้องนมสดโชว์นิดนึงนะคะโอ้น้องนมสดอุ้มมานิดนึงนะคะโอ้โหนมสดเป็นไงคะน่ารักไหมนมสดนมสดที่หนึ่งเลยนะคะนมสดน่ารักมากๆเลย อ่ะนมสด สัญญาณดีอยู่ไหมคะ สัญญาณหายหรือเปล่านะใครได้ยินเข้ามาทักทายได้นะคะ วันนี้หมอจะให้ดูน้องปอมน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะคุณเก่งสวัสดีค่ะคุณไพศาลนะคะ ได้ยินนะคะ มาแล้วนะ ภาพชัดแล้วนะคะ วันนี้ใช้สัญญาณ Wi-Fi เลยนะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะดูเด็กๆน่ารักนะ เป็นไงคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ มาเลย ฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายมือนะคะอันนี้ชื่อน้องนมสดนะคะน้องนมสดน่ารักมากๆนะคะขนฟูปุกปุยนะคะอันนี้ชื่อน้องเต้าหู้นะคะน้องเต้าหู้ เป็นตัวผู้นะคะน่ารักมากๆเลยถ่ายคู่กัน วันนี้หมอจะให้มาแสดงความสามารถพิเศษโชว์นะคะ พร้อมไหมพร้อมไหม ทุกคนตั้งใจดูเลยนะน่ารักที่สุดเลย
กินขนมไหม สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดี
โอ้โห
นั่งลง
นี่นั่งลงได้ด้วยนะ
ขอมือ
ขอมือได
ข้อมือ ขอมือก่อนต้องขอมือ
น่ารักเนาะนี่นั่งรอนะคะนี่เขารอคำสั่งนะ
รอก่อน
เดี๋ยว
ได้ครับ
โอ้โห เป็นยังไงคะที่บ้านรอได้ไหมคะ รอกันได้ไหมที่บ้าน แสดงความสามารถอื่นนะคะ นมสดไหนนมสดสวัสดีได้ไหม
สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีก่อนแล้ว
สวัสดีก่อนเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
ให้เห็นพี่เต้าหู้ด้วยนะคะอันนี้ชื่อพี่เต้าหู้นะคะ <laughs> ต้องรอของกินนะ ต้องรอของกินนะ
นะเอาหนมไหม
เอาหนมเอาหนมเอาหนมนะคะ
หนมไหม สวัสดีก่อนมันสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดี
เดี๋ยวหมอจะให้ไปดูในมุมของเด็กๆนะคะ
นั่งรอ
น่ารักไหม นั่งรอได้ด้วยนะ
ขอมือ
ขอมือนะคะ
ข้างหนึ่ง
ขอมืออีกข้างหนึ่งด้วยนะ อันนี้คือปฏิบัติการรอคอยนะคะรอคอยนะอย่าเพิ่งกินนะ นับหนึ่งถึง <laughs> ยังไม่ทันได้นับเลยลูก รวดเร็วมากเลยน่ารักที่สุดเลยนะคะ ไหนไหนคือยืนไหว้ได้ไหมยืนไหว้ได้ไหม
สดสวัสดีก่อนแล้ว สวัสดี สวัสดี
เห็นเด็กๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ
เอาหนมอีกเหรอ เอาหนมไหม กินหนมไหม กินหนมไหม
เขาจะดีใจมากเลยนะคะเต้าหู้กับนมสด
กินหนมไหมบอกก่อนกินหนมไหม กินหนมไหม กินหนมไหม
ระหว่างนี้ใครให้หัวใจเด็กๆได้เลยนะคะส่งหัวใจให้เด็กๆรัวๆได้เลยนะ
กินหนมเหรอ
ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามเข้ามาก่อนได้นะคะตอนนี้ก็ให้ดูความน่ารักของเด็กๆไว้รอนะคะ
มื อข้าง
เนี่ยหมอชอบที่สุดเลยคือรอได้ไม่อยากจะบอกเลย
ไม่ครับ
ถ้าเกิดว่า ธรรมดาส่วนใหญ่เด็กๆจะรอไม่ค่อยได้เนาะอันนี้เขารอได้นะคะ ความสามารถของน้องเต้าหู้อีกอย่างหนึ่งคือขึ้นนั่งตักได้เองนะคะเดี๋ยวดูนะคะเต้าหู้นะเขาจะนอนหงายท้องได้เองนะคะดูนะ
เอามานี่มานี่มา มานี่ก่อนนี่
เขาจะขึ้นตักได้นะ
โอ้โห มานี่มานี่ก่อน
อันนี้แล้วแต่อารมณ์หรือเปล่าลูก ไหนเรียกเต้าหู้เต้าหู้
โอ้โห มานี่แล้วมา มานี่ก่อน มานี่ก่อนนี่
<laughs>
เอาไหมมานี่ก่อนแล้วมานี่ ไม่ทำต่อ
ไม่ทำเลย
มานี่แล้ว
วันนี้ไม่ทำเลยธรรมดานะคะเขาจะขึ้นตักนะคะแล้วนอนหงายท้องเองนะคะน่ารักมากๆเลยอันนี้รู้ว่าถ่ายอยู่เนาะเลยไม่ทำเลย
มานี่แล้วมา นี่
ไหนๆก็เจอนมสดแล้วนะคะวันนี้หมอจะเอานมสดนะคะมาบีบต่อมข้างก้นโชว์นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพราะว่ามีคนบอกว่าคราวที่แล้วไม่ชัดนะคะ มาเดี๋ยวคราวนี้จะบีบต่อมข้างก้นของน้องนมสดให้ดูนะคะ
นมสด
นมสดมาเข้านมสดเข้าเฟรมแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวบีบต่อมข้างก้นน้องนมสดโชว์นะคะ เดี๋ยวช่วยหมอถือกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขึ้นนี่เลยนะคะขึ้นที่เดิมเลยนะเคยเอานมสดอัดคลิปมาครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วยจับนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะจะบีบแบบมือเปล่าเลยนะ นิ่งๆนะคะ วิธีการนะคะ อันนี้คือแบบ ไม่มี อันนี้คือหันหลังอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่แบบเขาไม่ค่อยยอมเนี่ย เราจะให้เขาอยู่ตรงมุมอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะคะ อันนี้นะคะ ของจริงนะ เห็นชัดไหมคะ ชัดพิมพ์เข้ามาได้นะ อันนี้ก้นน้องนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะคะ บีบให้ดูสดๆเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยนะ อันนี้ตำแหน่งของต่อมข้างก้นอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ หมอจะบีบเบาๆนะคะ เนี่ยนะคะ บีบเบาๆ เนี่ยเห็นไหมอ้ายบีบกระเด็นใส่หน้าจอหมอ <laughs> เห็นไหมคะ เนี่ยบีบออกมาไม่เจ็บเลยนะคะ เด็กจะไม่ร้องเลยนะ เนี่ยค่ะ ออกมาจบหมดแล้ว ออกมานะคะ เรื่อยๆนะ เดี๋ยวล้างตรงนี้ก่อนนะคะ <laughs> โดนหน้าจอโดนมือหมอเลย <laughs> หน้าจอมือถือชัดมากเลยนะคะ ตอนนี้เห็น ที่ต่อมข้างก้นบีบมาใกล้ๆเลยนะ เดี๋ยวหมออ่าน ตอนนี้ใครอยากจะเข้ามาคุยกันก็เข้ามาคุยได้นะคะ เนาะ ก็สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ภาพชัดวันนี้ใช้ Wi-Fi นะคะ สวัสดีค่ะ คุณจริยานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพองมากคุณศศิบอกนะคะ น่ารักดีเนี่ยมีแต่คนชมเต้าหู้นมสดนะคะ ไม่แปลกใจเลยเนาะชอบน้องปอมน้องปอมน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักทั้งคู่ที่บ้านทานข้าวยากนะคะ ทานข้าวยากเนี่ยจะต้อง เวลาให้อาหารนะคะ ควรจะให้แบบลักษณะคือ เป็นมื้อๆไปนะคะ ไม่ควรให้แบบเต็มที่นะคะ ในตอนนี้หมอจะให้ดูนิดนึงก่อนนะ เป็นไงคะ เด็กๆเขาอึฉี่ในกระบะนะคะ เขาจะไม่ถ่ายแบบข้างนอกนะคะ เนี่ยขนาดเป็นตัวผู้นะ เขายังรู้เลยว่าเขาต้องขึ้นกระบะนะคะ เนี่ยมาอึในกระบะ แล้วบอกพ่อนะคะ ปกติเนี่ยต้องเห่าบอกแล้วนะว่าเขาอึเสร็จแล้วให้พ่อมาเก็บนะคะ เต้าหู้นี่น่ารักมากเลย ในระหว่างนี้จะให้ดูอิริยาบถต่างๆของเด็กๆนะคะ ระหว่างที่หมอตอบคำถามไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพรพิมลหรือเปล่านะคะ ขอบคุณนะคะ แมวไปอัลตราซาวด์แล้วผนังหัวใจหนาและหัวใจเริ่มโตแบบนี้ต้องกินยาอะไร หรือเปล่านะคะ ต้องดูด้วยว่ามีภาวะหัวใจรั่วเริ่ม ร่วมด้วยไหมนะคะ ถ้ามีภาวะหัวใจรั่วเริ่มด้วยในบางตัวเนี่ย เราก็จะให้ยาร่วมด้วยค่ะ นะ เมื่อกี้ทำอะไรคะ เมื่อกี้กำลังบีบต่อมข้างก้นให้ดูนะคะ บีบทำไมในกรณีที่ เขาชอบไถก้นนะคะ เราก็จะบีบต่อมข้างก้นให้นะคะ น้ำที่ออกมาเหม็นมากไหมคะ เหม็นมากเลย ไปแล้วเนี่ย ไปละอยู่นิ่งๆให้หมอหน่อยลูก สวัสดีค่ะ คุณพี่ไนท์แอนด์เดอะแก๊งนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก็แวะมาทักทายนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามแบบเรียลลิตี้เลยนะคะ ก็กดปุ่มขวาบนนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ